บาท17ครุฑที่เราเรียกกันครุฑบาท17คือเป็นเหรียญครุฑที่ผลิตในพ.ศ. 2517เราก็จะเรียกกันสั้นๆว่าครุฑบาท17เยอะค่ะใส่มือไม่หมดเทเลยแล้วกัน แล้วเจ้านี้เขาสวยมาก สวยสวยมากจริงๆเหรียญน่ะไม่ใช่ว่าเหรียญ ไม่ผ่านใช้นะสวยคือเหรียญผ่านใช้เลยค่ะเหรียญเก่าเห็นไหมคะก็มีบุบมีชำรุดเนี่ยอย่างเงี้ยบุบบิ่นแต่โดยรวมแล้วเหรียญเขาสภาพดีเหมือนเขาล้างมาค่ะเขาล้างแล้วก็ขัด แบบนี้ประมาณว่าล้างเป็นเนี่ยแหละค่ะคนที่ล้างเป็นเมื่อคลิปก่อนหลายคนก็คงจะเห็นใช่ไหมคะที่ป้านาถ ทำคลิปไปที่คนเขาเอาเหรียญครุฑมาขายเป็นหน้าที่เขาไปล้างด้วยน้ำยาแรงๆอ่ะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะอย่าล้าง อย่าล้างค่ะถ้าล้างไม่เป็นหรือไม่มั่นใจอะไรอย่าล้างดีกว่ามาขายดำๆได้ขายดำดีกว่าล้างค่ะที่ไม่ล้างนะไม่ใช่ว่าล้างแล้วเสียราคานะคะว่าบางคนเข้าใจว่า เหรียญล้าง เสียราคาล้างแล้วเสียราคาหมดสู้ไม่ล้างดีกว่าไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือที่ล้างที่ไม่ให้ล้างน่ะคือเขาล้างไม่ถูกวิธีล้างแล้วทำให้กัดผิวทำให้ผิวเสียหมดเลยนั่นนะคะที่บอกไม่ล้างอ่ะไม่ต้องล้างมาเพราะว่า เขาล้างไม่ถูกวิธีค่ะถ้าล้างถูกวิธีเนี่ยล้างแบบนี้ใช้ได้อยู่เนี่ยสวยล้างมาเลยแบบนี้ล้างมาเถอะล้างมาดีกว่าเห็นไหมคะเราไม่ต้องมาล้างเนี่ยสวยวิ่งแล้วรุ่นถ้ายังพอมีขาแว่นให้เห็นอย่างนี้นะถ้าล้างมาด้วยนะโอ้จะเหมือนแบบเหมือนผ่านใช้น้อยอะทั้งที่ก็ผ่านใช้เยอะนะบิ่นมีบิ่นมีอะไรนะมีสึกบ้างแต่สภาพยังโอเคอยู่เนี่ยสวยทั้งนั้นเลยส่วนมาก <laughs> คนก็ดูนะจะดูขาแว่น เนี่ยค่ะจะดูด้านขาแว่นถ้าขาแว่นยังอยู่ว่าขาแว่นนี่เป็นส่วนที่นูนที่สุดและบางที่สุดถ้าขาแว่นยังอยู่แบบนี้ก็แสดงว่าเหรียญเนี่ยผ่านใช้น้อยสภาพดีนะคะอย่างนี้แต่บางคนเขาไม่ได้ดูด้านขาแว่นเขาดูด้านครุฑ เพราะว่าเขาใช้ด้านครุฑโชว์ที่คนเขาไปทำแพ็กเกจโน่นนี่นั่นใช่ไหมเขาด้านครุฑโชว์เขาจะดูด้านครุฑถ้าด้านครุฑ สึกเขาจะไม่เอาเขาจะเอาด้านครุฑชัดๆอะไรประมาณนี้แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนแต่ป้านาชอบ เนี่ยดูขาแว่นนะคะขาแว่นไม่สึกขาแว่นแบบนี้โอเคใช้ได้เลยเหรียญครุฑบาท17นะคะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะเป็นเหรียญที่มีความคงกระพันมี คุณมีพุทธคุณ คนนิยมพกติดตัวเป็นประมาณเป็นเครื่องรางของขลังมีความเชื่อมีความศรัทธามีความนิยมนะคะครุฑ ไม่ต้องปลุกเสกแต่มีพุทธคุณ ค่ะ มีอะไรนะมี ทำมาค้าขาย ภูตผีปีศาจกลัวเจรจาค้าขายดีเมตตามหานิยมอะไรประมาณนี้นะคะค่ะเหรียญครุฑบาท17จึงนิยมนำพกติดตัวเป็นประจำเดินทางไปไหนคลาดแคล้วปลอดภัย และนำโชคลาภมาให้ด้วยค่ะ